ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทางช่อง โชว์ใต้ ครับวันนี้ผมอาจารย์เดิมนะครับ เรามา บันทึกเทปนะครับ การเปรียบวัวการเคียงวัวนะครับสนามกีฬาชนโคเส้าธงนะครับสนามชนโคเส้าธงนายกจุดรักนะครับนี่ครับนายกขายครับที่บ้านมา ครับครับครับตอนนี้นะครับตอนนี้ก็วัว เริ่มทยอยเข้าสู่ลานเคียงนะครับ ครับวิถีชีวิตวิถีชุมพลนะครับวิถีชุมชน ครับลานไก่ข้าวแม่เล็กกับคนก็เริ่มหน้าแน่นนะครับ ปากต้องยิ้มทองต้องยิ้มกับ แต่ก็ลุยยานกันต่อแล้วกับแม่ค้ากับแม่ค้าคนช่วยช่วยอยู่ตอนนี้ไปแล้วครับ ใครอยากลูกชิ้นก็มาทางนี้ <laughs> มีสารพัดนะครับนี่มีผ้าเย็นมีน้ำบริการ กับมีเครื่องดื่มแล้วก็ เจ้านี้ใกล้ทอดชัดเจนครับใครอยากจะกินไก่กินเนี้ยก็ต้องมาทางเจ้านี้ครับ แม่ค้าช่วยอีกต่างหากเรา ที่เห็นอยู่นี้ก็คือลานเคียงวัวนะครับลานเคียงวัว ของสนามกีฬาชนโคเส้าธงนะครับ วันนี้พาวัวมาขู่ครับ ใครจะได้ขู่หรือใครจะไม่ได้ขู่ก็ว่ากันแล้วครับ ครับวัวเมื่อลงจากรถแล้วลงตัดช่อง กาก้อนลงจากรถก็เขาเรียกแจ้ง ว่ามาจากไหนลงทะเบียนว่ามันครับนะเพื่อจะรับขาพาหนะรับขา เดินทาง ขาบรรทุกวัว ครับเมื่อมาถึงแล้วก็พาวัวลงอะไรก็ข้าวลานเคียงนะครับสำหรับกิจสนามเสาธงนะครับสนามเสาธงก็ จะแตกต่างจากสนามอื่นอยู่นิดนึงว่าถันไม่ต้องผ่านลักมา ก็ปักไว้เรียบร้อยแล้วถันมาถึงหลังลำลำตามลักนี้ครับ ห่างกันประมาณสี่เมตรห้าเมตรต่อหนึ่งตัว ถ้ากลายเกินวัวมันคลุกกันถึง ครับถือว่าเป็นการให้ความสะดวกครับ กับคนที่มาเปรียบวัวครับเริ่มมาอีกดวงอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงเวลานี้ครับตั้งแต่เช้ามานี้ก็เป็นช่วงที่เจ้าของวัวเจ้าของโคนำวัวมายัง ลานเปรียบลานเคียงนะครับ ยังไม่มี ถึงเวลาครับยังไม่ถึงเวลาที่จะเปรียบแต่ว่าถ้าว่ากูในสนใจจะเปรียบกันเองเลยตกลงกันก็ เซ็นสัญญาอะไรกลับบ้านได้เลยนะครับลงแล้วน้องต้อยลงแล้ว ครับนี่คือนักกีฬานะครับนักกีฬานักสู้กับ เป็นวัวชนพื้นบ้านกับพื้นเมืองของชาวปากใต้นะครับ ที่ท่านรูปร่างยาคลายคลึงกับข้องบังกลาเทศนะครับรัฐแหลกเพศนะครับ แต่บังกลาเทศนี่ก็ยังไม่มีสนามชนนะครับก็ชนกันตามท้อง ตามหน้าเหมือนกับ ทีเล่านะครับเหมือนทีเล่า ขั้นกับพาไปแข่งกับไก่เจได้ครับ ใครมาก่อนก็ห้าทีห้าตำเล ที่สะดวกก่อนนะครับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้รวมสี่สิบตัวเลยแล้วครับ ครับก็เอาวัวลงนะครับเอาวัวลง ครับลงแล้ว ครับมันคุ้นเคยนะครับการขึ้นรถลงรถครับ เป็นเรื่องที่มันบายบายมัน ครับที่มาอยู่อยู่ก่อนแล้วก็ลำไปก่อนแล้วนะครับ นี่คือลานเปรียบนะครับลานลานเปรียบวัว ครับมาแล้วอีกตัวแล้วนะครับมาแล้วอีกตัวแล้วครับตอนนี้รวมสี่สิบว่าตัวอะไรครับ ครับก็เอาวัวลงแล้วก็เอาวัวลง ตรงไกลๆโน้นเป็น รถ ขายยานะครับขายยาสำหรับวัว สอบหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับแล้วแต่ฤดูกาล ฤดูกาลที่ยามากการราคามันอาจจะลดลงนิดกันตุ่มกันตามครับทีแล้ว ไม่ใช่กันตุ่มกันรัดนี่กันจริงนี่ นั่นแหละ <laughs> กันจนได้เสื้อนะเนี่ย ไปแล้วนี่ไปแล้ว เป็นเสียงตัวตอบระวังวัวพอเห็นเพื่อนแล้วก็มันก็ ขั้นกับเขาเรียกขั้นนะบัดตาย ครับวัวมาอีกสามตัวครับตอนนี้ครับสี่ตัวครับ จุดนี้เป็นจุดลงวัวนะครับเป็นจุดลงวัวกองสนามเสาธง ครับขณะนี้ท่านอยู่กับบรรยากาศ บรรยากาศ การนำวัวมาเทียบมาเคียงกับเพื่อห้าคูนะครับ มาจากทั่วซา กราทิตนะครับมาจากหลายๆพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัด เปรียบกันที่สนามเสาธงนะครับวันนี้ มีลงให้บายบาย การใช้ เข้าซ้อมนะครับต้องซ้อมให้เสร็จเรียบร้อยก่อนก่อนเข้าลานเคียงหรือไปติดที่ลานเคียงก็ได้ไม่ใช่ว่าครับแต่หมายถึงว่าก็ ติด พาเทปได้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะต้องยาวตามนี้นะครับ ขู่ชนก็ก็จะได้เห็นว่า เมื่อซ้อมแล้วมันยาวขนาดไหน หลังจาก ตกลงเรียบร้อยแล้วก็จะมีการวัดเขานะครับชายไม้สามจุด อยู่ที่สนามหนึ่งจุดอยู่ที่คูชนควายละจุดนะครับ วันชนก็ต้องเอาไม้มาวัดว่ามันเท้ากันอยู่ไหมครับ เดินยางทอระนงองอาจเลยครับ วัวนักสู้กับ วัวนักรบวัวนักกีฬา อ่าที่ลำนะครับทางสนามจัดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ละตัวกองเชียร์มา กับเดินก้าวลานเคียงนะครับ กับกา ข้าวลานเคียงห้าลักลำนะครับ ทางสนามเปลี่ยนไม้เรียบร้อยแล้วนะครับสนามเสาธงจัดไว้เรียบร้อยแล้ว ครับอีกตัวที่ผ่าข้าวลักลำนะครับ ครับก็ ผ่าข้าวสู่ลานเคียงนะครับผ่าข้าวสู่ลานเคียง นี่คือบรรยากาศการเปรียบการหน้าคูวัวของท่าน้ำเสาธงนะครับประจำเดือนมกราคมเผื่อชนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเผื่อชนในเดือนกุมภาพันธ์ ครับข้าวสู่ลานเคียงนะครับ ข้าวสู่ลานเคียงนะครับอีกตัวแล้ว ครับเริ่มเคียงปลาปลายเลยนะครับตอนนี้ใครที่มีความพร้อมมาเคียงกันก่อนได้แล้ว เสร็จแล้วได้กลับเลย กลับบ้านครับไม่ใช่กลับเลย ครับเราไปเลย การเปรียบคู่นี้นะครับ นึกว่าก็จะเปรียบก็พาเข้าในทางในทางเวียนครับ ครับเริ่มเคียงเลยนะครับ ครับกำลังพิจพิจหน้ากันอยู่กับพิจารณาอยู่
ได้แล้ว เดี๋ยวนี้บางคนไม่เอาแต่กล้องไล่อะที่ซึ่งวันนี้
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ตัวไหนก็เล่นกันมึงไงกันตีกันเขาวิทกันแต่ตัวไงว่าอยู่น้องก็คิด
กลับมาอีกสองตัวกลับมาอีกสองตัว ครับสำหรับคู่นี้ทราบว่าเดือนที่แล้วก็เคี่ยงกันทิ้งแล้วนะครับ ต่างควายต่างลีก เดือนนี้ก็ กำลังร่วนร่วนกันอยู่ครับ เริ่มครับคู่นี้เคี่ยงกันอีกโค้งแล้ว กำลังเรียบเรียบเคียงเคียงกันอยู่นะครับคู่นี้กำลังเรียบเรียบเคียงเคียงกันอยู่ ครับมาอีกตัวแล้วนะครับ สี่ลังซาตัวนี้ ครับลานเคียงครับลานเคียงวัวเริ่มเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเคียงไปมั่งแล้ว ดำน้ำปลายครับนี่คนล่อแห้งไว้ยอดครับ ภายในนะครับนี่ภายในสังเวียน วัวราคานะครับในนี้เป็นวัวราคาจนแพงๆยังไม่เริ่มเปรียบวัวราคาที่ครับ ครับขณะนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับการเปรียบวัวก็ยัง เป็นไปด้วยความเข้มข้นนะครับ
เออก็เออก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนายตัวนายนู่นเราตัวนายเจ็บเราไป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  รับมาเลยรับมาเลย รับมาเลยคนรับมาเลยคนรับมา
เออแดงกำลังซานะครับ
ไม่ต้องเล่นนั่น ชน ตาหมอไม่เอาไม่ต้องหมอสั้นใหญ่เล็กอยู่เรื่องไม่ต้องเล่นนี่
ครับอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับทำงานกันสะดวก นี่ก็ว่าทายาทสัตว์ดำนะครับทายาทสัตว์ดำ ข้างด้านนอกยังมีวัวครับจำนวนมากเสียกำลังไล่ก้าวสู่ลานเคียงครับ ครับวัวก็ยังทยอยเข้าสู่ลานเคียงกันอย่างตะวันตะเวอนะครับ จากสาธาลานะครับจากสาธาลา ต้องไหนว่าเทพสาธาลานำมาเองครับ
คนฟ้ายิ่งแกงครับ